ครับสวัสดีครับวันนี้ Beeman ก็มาอยู่ที่โซนราชพฤกษ์นะครับผมอย่าให้มันแตกรังนะ โซนราชพฤกษ์กับการไล่ผึ้งนะครับผม เอาบ้างไหม โอเค เป็นการไล่โดยไม่ฆ่านะครับผม เป็นการ ไล่โดย ยกไปทั้งรังเลยนะครับอันนี้ผึ้งจะไม่ตายนะครับผม เราจะเข้าไปปล่อยที่อื่นนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผึ้งได้ต่อยช่างไปแล้ว1คนนะครับ เจ้าของบ้านต้องการให้ออกด่วนเลยนะครับ นี่ครับลักษณะรังเขา โอ้เต็มมากครับรังนี้ ครับผมเจ้าหน้าที่ก็กำลังจัดการเล็มกิ่งนะครับ ค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มช้าๆไม่ต้องรีบ อย่าให้มันแตกรังเยอะ นี่นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการตัดรังผึ้งออกมาแล้วนะครับ โอ้รังค่อนข้างใหญ่แล้วหัวน้ำหวานเต็มมาก โอเคครับผมเอาออกไปข้างนอกเลย นี่นะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการไล่ผึ้งวันนี้นะผม ครับสวัสดีครับ